สนับสนุนโดย มีนัทซุปเปอร์ฟู้ด ผู้ผลิตและจำหน่ายกุนเชียงโค้ชธง
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับแอนฟิลฮัสดินซุโกกี้ไปกับช่วงเกาะติดฟุตบอลโลกไปกับโค้ชแอนฟิลนะครับ ก็วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หลังเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกที่กาตาร์ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ ระหว่างทีมชาติฝรั่งเศสและทีมชาติโปแลนด์นะครับ ซึ่งผลการแข่งขันก็ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ เอาชนะทีมชาติโปแลนด์ไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ เข้ารอบต่อไปนะครับเพื่อที่จะรออีกคู่หนึ่งนะครับ ระหว่างทีมชาติอังกฤษและทีมชาติเซเนกัลนั่นเองนะครับ ก็ผลการแข่งขันนะครับ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ ผู้ที่ทำประตูนะครับของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ ก็คือมาจากลูกแรกนะครับ โอลิเวียชิลูนะครับ แล้วก็อีกสองลูกก็มาจากท่านประธานเอ็มนะครับ หรือว่าคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ อีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ขึ้นนำเป็นดาวซัลโวประจำรายการฟุตบอลโลกปีนี้เลยนะครับ ของเอ็มบัปเป้นะครับ ก็ถือว่าน่ากลัวมากนะฮะแล้วก็ลูกที่ตีไข่แตกมาได้นะครับ ก็เป็นในลูก จากการยิงจุดโทษในนาทีสุดท้ายของเกมนะครับ ของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปดูกลยุทธ์แทคติกของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ในฝั่งของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ ก็จะมาในระบบ สี่สามสาม แล้วก็ทีมชาติโปแลนด์ก็จะมาในระบบ สี่สามสาม เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในช่วงของการเล่นเกมรับเนี่ยของทั้งสองทีมเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ของทีมชาติโปแลนด์เนี่ยเขาจะมาในระบบเหมือนเป็น สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ หรือว่าจะเป็นระบบ สี่ห้าหนึ่ง นั่นแหละ แต่ในส่วนของทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยก็อาจจะมีสลับเป็น สี่สี่สอง บ้างนะครับ หรือว่าเป็น สี่สองสามหนึ่ง บ้างนะครับ อ่าเรามาดูทางฝั่งหัวข้อการครอบครองบอลของทีมชาติฝรั่งเศสก่อนเลยนะครับ ก็ทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยก็กลยุทธ์แทคติกก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังใช้วิธีการ ใช้มิดฟิลด์สองตัวนะครับ ก็คือใช้ราบิออตกับทูชาเมนดี้นะครับ เห็นไหมฮะ เลขหกกับเลขแปดเนี่ยเหมือนยืนทำการ support เนี่ยในระหว่าง back four นะครับ สองคนนะครับ แล้วก็แล้วก็จะใช้ราบิออตเนี่ยขยับขึ้นไปนะครับ เติมขึ้นไปเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนั่นแหละ เขายืน สี่สามสาม นะครับ สี่สามสาม สี่สองสามหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยทางฝั่งซ้ายที่ผมใส่ได้เห็นเนี่ยคือ เอ่อฝั่งซ้ายเนี่ยเขาจะใช้เอ็มบัปเป้ใช้แบ็กซ้าย แล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกทางฝั่งซ้ายเนี่ยยืนทำมุมเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันเลยครับ เหมือนกับหลายๆทีมที่เล่นในฟุตบอลโลกปีนี้ที่เข้ารอบในรอบ สิบหก ทีมนะครับ เขาก็จะเลือกที่จะหมุนนะครับ ก็จะมีการสลับเปลี่ยน rotation ฟุตบอลมากนะครับ หรือที่เขาเรียกว่า symmetric rotation นะครับ อันนี้เป็นศัพท์เทคนิคใหม่นะครับ ก็คือจะใช้วิธีการเอ่อเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ สลับตำแหน่งในพื้นที่บริเวณนั่นแหละ เพื่อที่ทำให้การคาดเดาในการป้องกันของทีมชาติโปแลนด์เนี่ยทำได้ยากขึ้นนะครับ และในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าหากทำการ rotation แล้วเนี่ยเขาก็จะผู้เล่นสองตัวบนเนี่ยของ ทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็จะหาพื้นที่ในในแนวรุกนะครับเห็นไหมฮะก็จะมีในพื้นที่ half space และวิ่งทะแยงเข้าไป แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเบอร์สิบเอ็ดที่ผมโชว์ให้ดูเนี่ยก็คือปีกขวานะครับ สาเหตุที่เขาทำแบบนี้ในการทำ rotation สามตัวนี้เพราะว่าทำให้เกิดความกังวลในการเล่นเกมรับมากขึ้น จึงทำให้ shape เกมรับของโปแลนด์เนี่ยแตกออกเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ back four ของทีมชาติโปแลนด์เนี่ยมันจะขยับออกไปทำให้ shape ระหว่าง ระยะห่างในการยืนระหว่างคนคนหนึ่งคนหรือคนสองคนเนี่ยมันจะกว้างขึ้นนะครับและทำให้ shape เนี่ยขยับเข้าไปทางฝั่งขวาเยอะขึ้นอ่าเพราะฉะนั้นจะทำให้อุสมานเดมเบเล่นะครับของทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยก็จะมีพื้นที่นะครับถ้าหากฝั่งซ้ายเนี่ยไม่สามารถโจมตีได้เนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการถ่ายบอลออกมาให้เดมเบเล่ในการโจมตีจากทางด้านข้างเหมือนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็คือส่วนใหญ่จากจาก จากทางฝั่งซ้ายเนี่ยมันได้ผลอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยจากเทคนิค skill ส่วนตัวความคล่องความเร็วความแข็งแรง ในของเอ็มบัปเป้เนี่ยมัน มันไร้ที่ติอยู่แล้วนะครับโดยพอเข้าสู่แดนที่สามนะครับของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับกลยุทธ์วิธีของเขาก็ยังคล้ายจากแมตช์ที่ผ่านมาในรายการนี้นะครับเห็นไหมฮะ ในคราวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้ มิดฟิลด์ตัวรับนะครับตัวเดียวแล้วแล้วเขาจะทิ้งเซนเตอร์แบ็กไว้สองตัวในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะมีปีกสองข้างโดยเขาจะเน้นโจมตีจากปีกสองข้างนะครับก็คือทางเอ็มบัปเป้และเดมเบเล่ที่มีความคล่องตัวในการพาบอลนะครับในการเลี้ยงบอลและก็ในการ วิ่งตัวเปล่าด้วยความเร็วเขาก็จะมีสองวิธีไหมเขาจะใช้วิธีการวิ่งทะแยงเข้าไปในพื้นที่ half space หรือพื้นที่ลายลึกนะครับหรือ ถ้าหากไม่วิ่งตัวเปล่าเนี่ยถ้าหากมีมีบอลนะครับเขาก็จะวิ่งตัดเข้าในแล้วก็โจมตีหรือว่าอาจจะเป็น cross จากทางด้านข้างหรือ cut back ไปจากทางด้านข้างนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ หรือในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเขาไม่ใช้ปีกในการโจมตีเนี่ยเขาก็จะใช้ฟูลแบ็กทั้งสองข้างเห็นไหมฮะเขาใช้ฟูลแบ็กแต่ทางฝั่งขวาเนี่ยก็คือเขาจะ ยืนทางออกไปข้างนอกอยู่แล้วเขาก็เลยใช้วิธีการ crossing เข้าไปจากทางด้านข้างนั่นเองแล้วก็ผู้เล่นที่เหลือไม่ว่าจะเป็นหน้าเป้าปีกทั้งสองข้างหรือมิดฟิลด์ตัวรุกที่คอยเติมขึ้นไปเนี่ยก็จะยืนรอในบล็อก กรอบเขตโทษเพื่อที่จะรอเข้าทำการโจมตีนั่นเองแต่ทางฝั่งซ้ายนะครับเขาจะไม่ได้ยืนทางออกเนี่ยเขาจะยืนหุบเข้ามาเขาก็เลยใช้วิธีการถ้าหากบอลอยู่ที่ทางเอ็มบัปเป้นะครับหรือปีกซ้ายเนี่ยเขาก็จะใช้ฟูลแบ็กเนี่ยวิ่ง overlap วิ่งอ้อมหลังเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยมีพื้นที่ในการคิดในการตัดสินใจในการที่จะ crossing ให้แม่นยำมากขึ้นในพื้นที่ข้างในแดนสุดท้ายนั่นเองหรือถ้าหากอีกวิธีนึงนะครับถ้าทีมชาติฝรั่งเศสเขาเลือกที่จะไม่ใช้ฟูลแบ็กในการวิ่ง overlap เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยทีมชาติโปแลนด์เนี่ยก็ใช้วิธีการ counter attack นะครับเขาเน้นรับและโต้นะครับผมลืมบอกก็คือจะจะรับในแดนกลางและแดนล่างซะส่วนใหญ่มาในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง นะครับ ก็บางทีเขาอาจจะใช้ฟูลแบ็กจากทางฝั่งซ้ายเนี่ยขยับเข้ามาเป็นหลังสามนะครับก็คือเพื่อที่จะป้องกันการโต้กลับของทีมชาติโปแลนด์นะครับเขาก็เลยใช้เอามิดฟิลด์ตัวรุกนี่แหละครับที่อยู่ในพื้นที่ half space ทางฝั่งซ้ายที่ผมวางให้ดูนะครับวิ่งทะแยงตัดออกไปแล้วก็ overlap อ้อมหลังเอ็มบัปเป้ในขณะที่เอ็มบัปเป้ครอบครองบอลอยู่นะครับและเขาก็จะใช้มิดฟิลด์ตัวรับของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับไปทดแทนในตำแหน่งที่ มิดฟิลด์ตัวรุกของทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยทำการ overlap ในพื้นที่ด้านข้างของในขณะที่เอ็มบัปเป้ครอบครองบอลอยู่นะครับซึ่งก็ปกติครับบางทีเอ็มบัปเป้ก็อาจจะเอ่อวิ่งเอ่อเลี้ยงบอลตัดเข้าในแล้วก็ยิงเข้ายิงเข้าไปนะครับก็ บางทีมันอาจจะได้ผลนะครับแต่ว่าบางครั้งเอ็มบัปเป้ก็อาจจะเลือกที่จะจ่ายออกไปข้างนอกให้เอ่อลาบิออตเนี่ยหรือว่ามิดฟิลด์ตัวรุกตัวนี้เนี่ยในการ crossing นะครับแต่ว่าส่วนมากก็จะเห็นไม่ค่อยมากนักนะครับ โอเคเรามาดูในส่วนของการครอบครองบอลของทีมชาติโปแลนด์กันบ้างนะครับก็ทีมชาติโปแลนด์ก็มาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับก็ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยครับ ไม่ได้มีจุดเด่นอะไรมากเพราะว่าเขาเน้นรับและโต้นะครับจึงทำให้รูปแบบการโจมตีเขาเนี่ยไม่ค่อยเด่นหรือเห็นชัดมากสักเท่าไหร่ เขาก็เลยอาจจะใช้วิธีการฝากบอลไปที่มิดฟิลด์ตัวรับนะครับแล้วก็ใช้วิธีการโยนบอลยาวไปเลยครับให้กับปีกทั้งสองข้างหรือ โยนให้กับเบอร์เก้าที่ผมไฮไลท์เอาไว้นะครับก็คือฝั่งที่มีโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้อยู่นะครับเพื่อที่จะให้เล เลวานเนี่ย พักบอลหรือเก็บบอลนะครับหรือรอเก็บบอลสองเพื่อที่จะโจมตีในพื้นที่แดนสุดท้ายนะครับแต่จุดเด่นที่ผมมองแล้วมันแปลกประหลาดเนี่ยคือการเล่นเกมรับของทีมชาติฝรั่งเศส เห็นไหมฮะ ทีมชาติฝรั่งเศสในความจริงมันเหมือนจะเป็นระบบ สี่ สี่ สอง นะแต่ว่าผมมามองว่าเป็น สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง โดยใช้วิธีอะไรฮะโดยใช้เอ็มบัปเป้ยืนทิ้งไว้ข้างบนเลยครับไม่ต้องเล่นเกมรับให้เขาเก็บพลังงานไว้ในการโจมตีหรือเล่นเกมรุกเท่านั้นหรือในช่วงของ transition จากรับเป็นรุกเท่านั้นพอ อ่าเห็นไหมฮะเขาจะยืนอยู่ระหว่างเซนเตอร์แบ็กกับฟูลแบ็กจากทางฝั่งของเขาเองนะครับและเขาก็จะใช้มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับจากทางฝั่งซ้ายนะครับมาเป็นปีกแทนนะครับเพื่อที่จะทำการรับแดนกลางปกติทั่วไปถ้าตัดบอลได้ก็จะฝากบอลให้เอ็มบัปเป้เนื่องจากเอ็มบัปเป้เขามีความเร็วในการโต้กลับแล้วก็ในการเลี้ยงบอลอยู่แล้วนะครับ ซึ่งสุดท้ายก็ต้องยอมรับนะครับว่าระบบการเล่นของทีมชาติฝรั่งเศสค่อนข้างที่จะเอื้อให้กับเอ็มบัปเป้มากนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นเกมรับหรือการเล่นเกมรุกแต่เราก็ต้องยอมรับนะครับว่า ถึงแม้ว่าเอ็มบัปเป้อาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมในการเล่นเกมรับมากแต่พอเข้าสู่หัวข้อของการเล่นเกมรุกเนี่ยเอ็มบัปเป้ทำได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับซึ่งผลงานวันนี้นะครับยิงสองประตูระบบของทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยถึงแม้มันอาจจะเอื้อให้กับใครบางคนแต่ถ้าผลมันออกมาชนะมันก็คือชนะนะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมว่า squad ของทีมชาติฝรั่งเศสในปีนี้ค่อนข้างที่จะครบนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนตัวไม่ว่าจะเป็นตัว rotation หรือว่าผู้เล่นที่มาจากสำรองเนี่ยก็ ทดแทนกันได้ทุกตำแหน่งผมบอกเลยปีนี้ฝรั่งเศส หาจุดข้อบกพร่องเนี่ยยากมากๆนะครับถือว่าอันตรายมากน่ากลัวมากเลยทีเดียวโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย มีนัทซุปเปอร์ฟู้ด ผู้ผลิตและจำหน่ายกุนเชียงโค้ดทง